ชื่อเสียงของเบ็คแฮมเริ่มโด่งดังขึ้นในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อเขายิงประตูจากครึ่งสนามเข้าไปในนัดที่พบกับวิมเบิลดัน และนั่นเป็นการปูทางให้เขาติดทีมชาติอังกฤษเป็นนัดแรกในวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกที่อังกฤษพบกับมอลโดวา และในฤดูกาลนั้นเขายังได้รับรางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ซึ่งโหวตโดยผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย เบ็คแฮมโชว์ผลงานได้ดีมากๆในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยการพา manchester united ประสบความสำเร็จสูงสุดในฤดูกาลนั้น เมื่อสามารถคว้าแชมป์รายการสำคัญได้ถึง สาม รายการ คือพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยเบ็คแฮมมีส่วนร่วมอย่างมากในการทำประตูในการแข่งขันนัดสำคัญ ผลจากการเล่นที่มีประสิทธิภาพในฤดูกาลนั้น ทำให้เบ็คแฮมก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะแถวหน้าของวงการฟุตบอล เบ็คแฮมได้รับตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษและมีบทบาทอย่างมากในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง โดยเฉพาะนัดที่เอาชนะทีมชาติเยอรมนีไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง และตีเสมอให้อังกฤษเสมอ สอง ประตูต่อสอง ในนัดเจอ